จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอแนะนำการคำนวณแนวทางหลักร้อยบนสำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 63 นะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่ทางเราขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะจะผ่านหรือไม่ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้ยังไงก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณแนวทางหลักร้อยบนของเราในวันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลัก10บนบวกหลักหน่วยล่างนะคะบวก2บวก2บวก5นะคะ ทางเราจะคำนวณหาตัวเลขเด่น3ตัวเลขนะคะ ที่เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลัก10บนนะคะเลข9 9บวก2 11 9บวก2 11 11บวก2นะคะ11บวก2 13 13ได้เลขเด่น3 3บวก2นะคะได้5 5บวก5นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข5และเลข0ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักร้อยบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก5 6 7เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10บนเลข6 6บวก4ได้10 10บวก2 12 12ในเลขเด่น2นะคะ2บวก2ได้4 4บวก5ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก9 6 7สำหรับการคำนวณแนวทางหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข4และเลข9ผลออก3ตัวบน9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตร3ตัวบนนะคะออก9 6 7สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บนเลข6 6บวก4ได้10 10บวก2 12 12ในเลขเด่น2 2บวก2นะคะได้4 4บวก5ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 5 8 การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข4และเลข9ผลออก3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก258เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บนเลข5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10 10ได้เลข0นะคะ0บวก2นะคะได้2 2บวก5นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก286สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข2และเลข7ผลออก3ตัวบน286เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก286สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10บนได้8 8บวก3 11 11บวก2 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2นะคะได้5 5บวก5นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก391การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข5และเลข0ผลออก3ตัวบน391เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตร3ตัวบนออก391นะคะ สำหรับ3ตัวบนนี้นะคะหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะคืองวดวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเรานะคะในวันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับแนวทางในงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 63นะคะ หลัก10บนนะคะเลข9 9บวก2 11 11บวก2นะคะ13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2ได้5 5บวก5นะคะได้10ได้เลข0นะคะ สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรหลัก10ขอโทษนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรหลักร้อยบนของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข3เลข5และเลข0นะคะท่านผู้ชม แนวทางหลักร้อยบนของเรานะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข5และเลข0นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ